ความสัมพันธ์ระหว่าง
Warming ties between China and Saudi Arabia.
จีนกับซาอุดีอาระเบียกระชับขึ้นซึ่งแต่เดิมเป็นประเทศพันธมิตรของสหรัฐในตะวันออกกลาง สำหรับซาอุดีอาระเบีย วอชิงตันต่อสู้เพื่อแย่งชิงอิทธิพลกับปักกิ่ง แต่ดูเหมือนจะเอียงไปทางจีน ปักกิ่งกำลังเปิดสถาบันขงจื่อในซาอุดีอาระเบีย จีนบอกว่าสถาบันขงจื่อเป็นศูนย์วัฒนธรรมและภาษา แต่นักวิจารณ์กล่าวว่าสถาบันเหล่านี้แผ่อิทธิพลของคอมมิวนิสต์ และนำการเซ็นเซอร์ของรัฐจีนเข้ามาในห้องเรียน สหรัฐเคยมีสถาบันขงจื่อหลายแห่งในมหาวิทยาลัยต่างๆ แต่หลายสิบแห่งถูกปิด เนื่องจากข้อถกเถียงเกี่ยวกับอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ ย้อนกลับไปยังความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปในตะวันออกกลาง แอนโทนี บลิงเคน ทูตระดับสูงของอเมริกาไปที่นั่น เพื่อเข้าเฝ้ามกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบีย นั่นคือความหวังที่จะแก้ไขความสัมพันธ์ที่ดิ่งลงเหวของวอชิงตันกับซาอุ
The United States very much appreciates.
ซาอุดีอาระเบียเคยเป็นพันธมิตรของสหรัฐ ประเทศนี้มีอิทธิพลอย่างมากในเวทีโลก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเป็นผู้ส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดของโลก แต่ความสัมพันธ์ของวอชิงตันกับซาอุดีอาระเบียกลับดิ่งลงเหว หลังจากประธานาธิบดีไบเดนแสดงท่าทีแข็งกร้าว ตอนที่ไบเดนเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่ง เขาให้คำมั่นว่าจะทำให้ซาอุดีอาระเบียเป็นคนนอกคอกอย่างที่พวกเขาเป็น จากกรณีที่มีคดีนักข่าวซาอุถูกฆ่า ในระหว่างนี้ปักกิ่งไม่ได้นั่งเฉยๆ พรรคคอมมิวนิสต์จีนช่วยให้ซาอุดีอาระเบียและอิหร่านกลับมามีความสัมพันธ์ทางการทูตอีกครั้ง นั่นเป็นเรื่องใหญ่ เพราะทั้งสองประเทศได้ชื่อว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตและได้ตัดความสัมพันธ์กันเป็นเวลา เจ็ด ปี หลังจากข้อตกลงสันติภาพ อิหร่านได้เปิดสถานทูตในซาอุดีอาระเบียอีกครั้ง ไม่กี่วันก่อนการเยือนของบลิงเคน อิหร่านกล่าวว่ากำลังวางแผนที่จะจัดตั้งพันธมิตรทางน้ำกับซาอุดีอาระเบียและประเทศในอ่าวอื่นๆ